ฟ้าวเข้าไปสุ่มกะเทยเอาเมีย
ไม่ยังก่อน
ซุ่มกะเทยเอาเมีย
มึงว่ากูซุ่มกระเทยเอาเมียวะตี
เออ
ตูเอาเมียมันบ่แปลกได้หรอมันผิดมันถือธรรมชาติแต่ว่าสูน่ะที่มันผิดธรรมชาติ
ที่ธรรมชาติมองไหน
สูน่ะเป็นผู้ชายเอาผัว
ไม่ ฟังไปฟังมาอยู่เนี่ยเพราะว่าเรื่องนี้มันสิหัวค่อยเสียกดิ
แม่นยังไรไอ้นี่หัวค่อยเสียก
บานไป
โอ้
โอ้ยถึงยี่
ปฏิโทบอกพายุ มึงเอ็นจังซี่ยังไง มึงยามหนากู
เอาโอ้ยตายแล้ว น้องละ ที่ขาเขาเอาของที่ตายแค่น้อง
มา
เศร้าเศร้าเศร้า
สู้คือบ่ซอยกูได้บักแซก บักธนา มึงเฮ็ดจังซี่กับกูได้ไหน มึงบ่คิดว่ากูสิอยากอายผู้สาวหน้าห้านแน่ตี
มันเห็นจากของนี่ว่า
พ่อพ่อ
กูสิบอกแม่กู ฝากไปก่อนทุกทีทุกทีนะ
ไปเฝ้าไปหาผัวสูคุณ
เฮ้ยที่ไปบอกคอดผัวมึงคนเด้อมึงถูกขี่ก้อนไง
หูจักซื้อกินได้ปลาแดกบอกพระเอกฟุกมันจะขี่ไง
ซื้อดอกเมียงข้าน่ะ